สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับผมมีมาฝาก ห้า คู่อย่างเช่นเคย ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจครับเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกคาราบาวครับครับ คู่ระหว่างทางด้านไบรตันครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับ คู่นี้เตะกันตอนตีสองครึ่งครับ ที่สนามอเมริกันเอ็กเพรสครับ แฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ ศูนย์จุดห้า สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับ ไบรตันชนะ สอง ครับ ลิเวอร์พูลชนะ หนึ่ง ครับ และเสมอกันไป สอง เกม นัดล่าสุดครับ ลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ แบบสุดมันเลย วันนี้ครับ ไบรตันครับ มาในแผน สี่ สอง สอง ครับ มีเวลเบกครับ กับรันเดอร์ครับ ยืนเป็นคู่หน้าครับ แล้วก็มีมิโตมะกับฟอร์ดิดี้ครับ ยืนเป็นซ้ายขวาช่วยกันทำเกมรุก ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับ มาในแผน สี่ สาม สาม ครับ มีนูนเยสครับ มีหลุยส์ดีอาร์ตครับ แล้วก็มีซาร่าครับ เป็น สามประสานในแดนหน้า เรามาดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านไบรตันครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านเสมอวูฟแฮมตันไปแบบโกงความตายครับ ที่ สอง ประตูต่อ สอง ครับ ได้ประตูตีเสมอตอน เก้าสิบ นาทีบวกครับ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดครับ ออกไปเสมออาร์เซนอลมาแบบสุดมันครับ ที่ สอง ประตูต่อ สอง คู่นี้ครับผมมองว่ามีโอกาส rotation นักเตะเยอะอยู่พอสมควรครับเพราะลิเวอร์พูลครับเพิ่งไปผ่านศึกหนักมาในนัดที่แล้วครับ ส่วนไบรตันก็คงทำเหมือนกันครับ กับ rate ราคาที่เปิดมาวันนี้ครับ ผมว่าเจ้าบ้านน่าจะมีลุ้นครับ คู่นี้ครับออกได้ สอง หน้าครับ แต่ผมคิดว่ามีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแน่ๆครับ สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับ คู่ที่ สอง ครับ เป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านสิงห์บลูเชลซีครับ คู่นี้เตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับ ที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คครับ แฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนลบปอ สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับนิวคาสเซิลครับชนะ หนึ่ง ครับ เชลซีชนะ สอง และเสมอกันไป สอง เกม นัดล่าสุดครับเชลซีเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ วันนี้ครับนิวคาสเซิลครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ มีอีซักครับฮาวิบานครับแล้วก็อามิลอนครับยืนเป็น สาม ประสานในแดนหน้า ส่วนทางด้านสิงห์บลูเชลซีครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีแจ็คสันครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วมาดูเอเก้ครับแล้วก็เนโต้ครับแล้วก็พาเมอร์ครับเป็น สาม ประสานในแดนกลาง เรามาดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านนิวคาสเซิลครับชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ครับนัดล่าสุดครับออกมาแพ้เชลซีแบบสุดมันครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางด้านเชลซีครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปแบบสุดมันครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ครับเพิ่งเจอกันมาเมื่อ สาม วันที่แล้วครับแล้วก็เป็นด้านเชลซีครับเก็บชัยชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับในบอลลีกครับและต้องมาเจอกันในบอลถ้วยในครั้งนี้ครับ rate ที่เปิดมาวันนี้ครับให้เป็นทางด้านทีมเยือนครับผมเลยมองว่าวันนี้เชลซีน่าจะมีสิทธิ์ย้ำแค้นได้อีกครั้งครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามหนึ่ง ครับ คู่ที่สามครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้เตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบหนึ่งทับหนึ่งจุดห้าสถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับแมนยูชนะ สอง ครับเลสเตอร์ชนะ สอง และเสมอกันไป หนึ่ง เกม นัดล่าสุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านชนะไปแบบสบายๆครับที่ สาม ประตูต่อศูนย์วันนี้ครับแมนยูครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีฮอยลุนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีแรดฟอร์ดครับแล้วก็มีกันนาโชบูโน่ครับเล่นแดนกลางช่วยกันทำเกมลุกส่วนทางด้านเลสเตอร์ครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันครับมีเจมมี่วาร์ดี้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีฟาคุนโดครับกับดีดี้ครับช่วยกันเล่นแดนกลางเรามาดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชนะ หนึ่ง เสมอ สาม นัดล่าสุดครับออกไปแพ้เวสต์แฮมมาแบบหมดรูปเลยครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านเลสเตอร์ครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ฟอเรสต์ไปแบบหมดท่าครับที่ สาม ประตูต่อหนึ่งครับนัดนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้กุนซือใหม่ครับเป็นรุดฟานิตลอยครับมารักษาการแทนครับผมว่ามาผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยครับเพราะตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตัวเจ็บเยอะอยู่พอสมควรครับและวันนี้ครับเป็นบอลถ้วยครับน่าจะเป็นการลองตัวของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกับเรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ามันน่าจะเยอะไปนิดนึงครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านเบตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับคู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าครับที่สนามดีเบตสเตเดียมครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบสองลูกคู่นี้ครับเคยเจอกันมาแล้วครับหนึ่งนัดครับเป็นทางอาร์เซนอลครับชนะไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับแต่เกือบโดนตีเสมอตอน เก้าสิบ นาทีบวกครับวันนี้ครับเบตันครับมาในแผน สาม ห้า สอง ครับมีเอนิวกับแชมป์กิมวูดครับยืนเป็นคู่หน้าครับคอยทำประตูครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีไคฮาวเวตครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีซาก้าครับกาเบียลครับแล้วก็ทอสซาครับยืนเล่นแดนกลางเรามาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเบตันครับชนะ สอง เสมอ สาม ครับนัดล่าสุดครับออกไปเสมอพีมัตมาแบบสุดมันครับที่ สาม ประตูต่อสาม ส่วนทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลไปแบบสุดมันครับที่ สอง ประตูต่อ สอง คู่นี้ครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับครับและวันนี้ครับเป็นแค่บอลถ้วยคาราบาวครับคงจัดตัวลงไม่ให้กระทบกับบอลในลีกครับเพราะตอนนี้โปรแกรมเตะเยอะมากครับกับเรทราคาที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าน่าจะสูงไปสำหรับถ้วยนี้ครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านสเปอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านซิตี้ครับคู่นี้เตะกันตอนตีสามสิบห้าครับที่สนามท็อตแนมท็อปสเปอร์สเตเดียมครับแฮนดิแคปครับเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบปอครับสถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดครับสเปอร์ชนะ หนึ่ง ครับแมนซิตี้ชนะ สาม ครับและเสมอกันไป หนึ่ง เกม นัดล่าสุดครับสเปอร์เปิดบ้านแพ้ไปแบบสู้ไม่ได้เลยครับที่ สอง ประตูต่อศูนย์ วันนี้ครับสเปอร์ครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีโซลังกี้ครับมีจอห์นสันครับแล้วก็ไมกี้มัวครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าส่วนด้านแมนซิตี้ครับมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับมีฮาแลนด์ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีซิลวาครับมีโฟเดนครับแล้วก็มีฟาวินโยครับแล้วก็นูนเยสครับช่วยกันเล่นแดนกลางเรามาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านสเปอร์ครับชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดครับพลาดท่าแพ้คริสตัลพาเลซไปแบบงงๆครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านแมนซิตี้ครับห้านัดล่าสุดครับชนะรวดทั้งหมดครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ครับเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ถูกตั้งให้เป็นคู่บิ๊กแมตช์ครับแต่ฟอร์มห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับต่างกันมากเลยครับเป็นทางด้านแมนซิตี้ครับดูดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาครับแต่วันนี้ครับเป็นแค่บอลถ้วยครับผมมองว่ากับเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นมากกว่าครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับสรุปห้าตัวชัวร์จริงวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านไบรตันครับคู่ที่สองครับให้ไปทางด้านเชลซีครับคู่ที่สามครับให้ไปทางด้านเลสเตอร์ครับคู่ที่สี่ครับให้ไปทางด้านเบตันคู่สุดท้ายครับไปทางด้านท็อตแนมท็อตสเปอร์ได้เลยครับส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว วี ไอ พี สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ